โอเคครับอยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว WE Glock สามสิบห้า Gen สี่ นะครับมาพร้อมกับตัวเสริมหลังนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ เอาออกเถอะครับนะใครที่ดู สิบเก้า Gen สี่ ไปแล้วก็เอาออกครับ ถ้าใครมือใหญ่จริงๆ ไม่ต้องออกก็ได้ หรือถ้าใครมือเล็กเนี่ยก็ เอาออกครับโคตรเกะกะเลยแล้วใส่สลักเดิมนะสลักเดิมอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะใส่ได้นะครับ แต่ถ้ามันเกะกะจริงๆก็เอาออกครับ <laughs> มันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วเป็นแค่สลักล็อกเฉยๆนะครับผม นะฉีดซิลิโคนใส่แม็ก นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการหล่อลื่น O-ring ต่างๆนะครับ นะอันนี้แม็กเขานะครับสภาพก็ผ่านการใช้งานอยู่แล้วเนาะมือสองตัวนี้ค่อนข้างสภาพหนักนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักมากขนาดนั้น นะครับผม อ่ะต่อไปดูด้านตัวปืนนะครับโลโก้ จี สามสิบห้า Tactical จุดสี่ศูนย์ นะครับนะยิงลายร่องลึกนะครับ ด้านบนก็มีรอยตามการใช้งานท่อในมีรอยตามการใช้งานนะครับ ฝั่งนี้ก็ WE ยิงโลโก้นะครับ WE เลยนะครับ Made in อ่า Made in Taiwan WE Tactical นะครับผม เอ็ม บี เอส นะฮะสภาพศูนย์หลังแต้มสีศูนย์หน้าแต้มสีนะครับ แต่สี หม่นๆนิดนึงนะครับนะ สภาพก็โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้เก่าไม่ได้ใหม่นะครับถือว่าใช้งานได้ ดูด้านในนะครับ ถอดปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ สภาพข้างในถือว่าค่อนข้างดีนะนะครับแต่นี้ผมถอดล้างแล้วนะ อย่างที่บอกว่าผมอัพแบริ่งนะครับ ผมเลยต้องถอดล้างให้เขาใหม่ทั้งหมดนะครับ ไหนๆก็ถอดแล้วก็เลยล้างมันทีเดียวให้ทั้งหมดจบๆนะครับ แล้วค่อยมาเคลียร์กันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนแบริ่งแล้วก็ต้องมายิง test กันอีกทีหนึ่งเผื่อมีจุดไหนเสียหายขาเตะไม่ถึงบ้างอะไรบ้างก็ recheck กันอีกทีนึงนะครับนี่ก็มาล้างใหม่ อ่าร้อยนะครับ ต่อไปก็ชุดบนนะครับ ชุดบนดึงออกมานะครับ ดึงเจ้าตัวแกน guide rod มาเสร็จแล้ว แล้วก็ดึงเจ้าตัวรอง guide rod ไอ้ตัวเนี้ยระวังหายนะครับ ปุ๊บกด เลื่อนหน้ายกออกนะครับ แล้วก็ฉีดซิลิโคนเข้าไป ตรงร่องสไลด์นะครับ ฉีดเข้าไป เรียบร้อยนะครับผม อ่ะต่อไปก็ล้างเจ้าตัวนี้แกน guide rod นะครับ ท่อนอกไม่ต้องฉีดก็ได้นะครับ อุ้ยอ่ะโอเค ลำกล้องเคลียร์นะครับเพราะผมล้างแล้วแต่อาจจะต้องล้างใหม่ หลังจากที่ทดสอบยิงแล้วนะครับ เพราะว่าไม่งั้น ลูกลื่นปื๊ดนะฮะถ้าฉีดซิลิโคนยังไงก็ฟุ้งเข้าไปข้างในแน่นอน นะครับไม่ต้องห่วง นะฮะ โอเคต่อไปก็ลงจระบีขาวนะครับ ตัวก๊อกสิบแปดหรือก๊อกสามสิบห้าหรือใดๆก็ตามที่เป็นตัว Full Auto ปืนสั้นถ้าเป็นตระกูลก๊อกนะครับผมแนะนำว่าให้ลงเข้าในช่องรูเนี้ยเยอะๆนะครับเนี่ยไอ้รูเนี้ยนะฮะ ไอ้รูนะอ่ะไม่ไม่แตกนะ นะครับ ให้รูเนี้ยลงไปเพราะว่ามันเป็นระบบขับเคลื่อนปรับโหมดนะครับก็อยากให้ลงไปหนักๆนิดนึงถ้าไม่มีก็ซิลิโคนก็ได้นะครับ นะเพราะว่าส่วนใหญ่เดิมโรงงานมือหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นกันนะแม่งพอกตรงเนี้ยขาวเพละเลยนะครับคือพอกหนาปักเลยครับผมผมก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมต้องพอกเพราะว่า มันมีสปริงแล้วประเด็นคือว่าสปริงเนี่ยมันมันจะล้าไวถ้าเราปรับโหมดเล่นๆบ่อยๆหรือค้างที่ auto นะครับ ก็ใช้จระบีในการหล่อลื่นเพื่อให้มันไม่ให้มันติดขัดนะครับอ่านี้เรียบร้อย นะครับผมใส่ปุ๊บ แล้วก็ใส่เจ้าตัวรองนะครับย้ำนะครับอย่าหายนะ เออนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่แกน guide rod นะครับแกน guide rod ก่อนใส่เราก็ ลงจระบีขาวนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มอัตราการหล่อลื่น นะครับใส่ปุ๊บ กดลงเท่านี้เสร็จเรียบร้อย นะต่อไปชุดล่างนะครับ ทาไปเลย ลั่นไกโชะ เพื่อที่จะทาแบริ่งนะครับ แบริ่งสำคัญนะครับสำหรับปืนก๊อกนะถ้าท่านใดอัพแบริ่งแล้วก็อย่าลืม ลงตาลบีขาวด้วยนะจ๊ะ นะครับกันสนิมสักหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าลูกปืนเป็นสนิมหรือลูกปืนฝืดก็แตกได้นะครับก็ระวังนะฮะอย่างน้อยซิลิโคนต้องถึงนะครับ อ่าเรียบร้อย reset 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 นะครับ เวลาเราอ่าอันนี้มันติด auto แล้ว ถ้าสมมุติว่าเราลั่นไกแล้วใช่ไหมครับก่อนจะใส่สไลด์ นะฮะกด reset ทั้งหมดสามจุดนะครับ หนึ่ง สองอ่ะกดนี้ก่อนสองแล้วก็สามนะครับเพื่อที่จะให้ใส่สไลด์ได้สไลด์ได้ไม่ติดนะครับ อ่าใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเล็งก่อนนะสักครู่ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย reset ไกนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผม ให้เรียบร้อย เท่านี้ก็พร้อมยิงแล้วนะครับต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับโอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว WE Glock สามสิบห้า นะครับนะตัวนี้เป็น Gen สี่ นะครับ มา แก๊สก็ใส่ลูกนะครับแก๊สก็ อี ที พันเหมือนเดิม กดค้างไว้ หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับวันนี้อากาศถือว่าค่อนข้าง ร้อนแล้วกันนะครับ แต่เมื่อวานนี้ฝนตกยังเอาฟ้ารั่วนะฮะ อ่ะอัดแก๊สนะครับผมเอ้ยอัดแก๊สแล้วใส่ลูกนะครับ เกี่ยวไปเขาจะมีช่องใส่ลูกให้นะครับ เราก็ใช้ตรงช่องใส่ลูกแต่ถ้าบางรุ่นไหนไม่มีก็ ก็ต้องดูครับว่าเขาใส่ลูกตรงไหนนะเพราะแต่ละรุ่นมันใส่ลูกไม่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ Glock หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งไฮคัปปาอะไรพวกจะใส่กล้องอ่ะจะใส่ลูกในในจะมีช่องใส่ลูกให้นะครับตรงนี้อ่ะก็เลื่อนลงมาหนึ่งใครไม่มีหัวโหลดนะครับซื้อกับผมได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ส่วนท่านใดไม่ไม่จะซื้อ แนะนำให้ดึงลงมาเพื่อในช่องใส่ลูกตรงนี้นะครับแล้วก็ระวังเรื่อง <coughs> ปากแม็กอย่าใส่นะ เดี๋ยวปากแม็กอ้านะครับแล้วลูกจะขึ้นเป็น double feed นะครับแล้วก็จะมามีปัญหาทีหลังอย่างเงี้ยคือมันก็จะเป็นปัญหาละนะครับ โอเคมานะฮะ หาลั่นไกนะครับ วัดความแรง สามหกสี่ สามห้าหก สามห้าสอง สามห้าสองนะครับความแรงก็อยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับตัวหลักก็บวกสองหกนะครับถือว่าความแรงแรงมากนะฮะต่อไปก็ดูความแม่นยำกันนะครับผม โอเคไหมเป้าสิบเซนและเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะสิบห้าเมตรนะครับ โอ้ถือว่า พอไล่แล้วกันนะครับเดี๋ยวตัวนี้ยิง auto ได้เดี๋ยวผมใส่ลูกเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับแล้วก็ test auto กันนะครับ โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะโดยประมาณสิบเมตรนะครับด้วยตัวก๊อกสามห้า จะยิงเป็น semi สัก เป้าละ สองถึงสาม นัดนะครับที่เหลือก็จะเป็น auto นะครับพออยู่ใส่ลูกเพิ่มมาแล้วนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น auto นะครับ จะได้อยู่ประมาณสองชุดนะครับก็เวลายิงก็ยิงเป็นชุดนะครับชุดละสามชุดละสี่นัดก็พอนะครับผมจะ test เป็นเป้าใหญ่เป้าเดียวนะเป้าเล็กยังไงก็ไม่โดนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาต grip มือไกลหนึ่งนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวปรับโหมดมันกระแทกนิ้ว อ่าลูกหมดสไลด์ค้าง นะครับผม โอเคแม็กยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับอันดับแรกเราแม็กออกก่อนนะครับผม แก๊สคาแม็กได้เลยนะครับผมอธิบายบ่อยก็ฟังก็หลายๆท่านก็ดูทุกคลิปอยู่แล้วนะครับสำหรับมือใหม่ก็คาแก๊สได้เลยนะครับ จะรุ่นใหม่ซิลิโคนในตัวแต่อย่าอัดจนเต็มนะครับย้ำทุกครั้งว่าอย่าอัดแก๊สจนเต็มถ้าเราจะคาไว้นะครับไม่งั้น เดี๋ยวแม็กบวมนะครับเปลี่ยนโบ เปลี่ยน body แม็กนะครับก็มีมือหนึ่งมือสองก็ปนๆกันไปนะครับถ้าจะเปลี่ยนแต่แนะนำว่า save งบประมาณที่เราจะซ่อมเนี่ย หรือเอาไปเป็นการดูแลรักษา เรื่องซื้อแก๊สซื้อลูกดีกว่านะครับเรียกว่า ลดโอกาสการเสียหายของวัสดุนั่นเองนะครับ อ่ะอันดับต่อไปนะครับให้ดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้ ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับ ปรับเป็น semi แล้วก็ reset ไกนะครับนะ เล่นก๊อกนะครับ WE Bell Army นะครับอย่าลืม reset ไกด้วยนะครับ ถ้าไม่ reset ไกเดี๋ยวสปริงสะพานไกจะล้านะครับนะ อ่าและการลั่นไกเนี่ยเพื่อเป็นการ save ด้วยตัวสปริง hammer ของ Glock นะครับ Glock ด้วยความที่เป็นนกในต้องสังเกตดีๆนิดนึงเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทรา line at bkairsoft นะครับผม หรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ จะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ